สวัสดีชาวบลิงทุกคนค่ะ สาวเจนนี่ สมาชิกวง Blackpink พูดถึงที่มาของชื่อเธอนะคะ พร้อมกับเผยชื่อจริงในเกาหลี เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะซีซาวง Blackpink ก็ได้กลับมาเยือนรายการ Knowing Brother อีกครั้ง ซึ่งพวกเธอนั้นนะคะก็ได้มาปรากฏตัวครั้งแรกในรอบ 3 ปีด้วยกัน ซึ่งสาวๆนะคะก็ได้มาร่วมรายการแล้วก็ได้เต้นสนุกสนานนะคะเฮฮาปาร์ตี้และงานนี้ค่ะสาวๆก็ได้พูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆอีกด้วย ในรายการค่ะสาวเจนนี่ก็ได้เซอร์ไพรส์ทุกคนโดยการแชร์ว่าจริงๆแล้วชื่อในภาษาเกาหลีของเธอนั้นมีชื่อว่าเจนนี่ โดยเธอนั้นก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชื่อของเธอว่า คนทั่วไปไม่ได้คิดว่าเจนนี่คือชื่อจริงของฉันค่ะ แต่ชื่อจริงของฉันก็คือเจนนี่ แม่ของฉันนั้นเป็นแฟนคลับของอีจองแจ และเขานั้นก็ได้เล่นละครใน character ที่มีชื่อว่าแจฮี ในละครเรื่องเอาโอกัสนั่นเอง เพราะแบบนั้นแม่ของฉันเลยตัดสินใจว่า ถ้ามีลูกชายจะให้ชื่อว่าแจฮี แต่แม่ได้ลูกสาวค่ะ และแม่ก็เลยตั้งชื่อฉันว่าเจนนี่ เพราะมันออกเสียงคล้ายๆกับคำว่าแจฮี สาวเจนนี่นะคะก็ยังได้บอกต่ออีกว่า ฉันเคยเจอกับอีจองแจในชีวิตจริงครั้งหนึ่งค่ะ ฉันเคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง เขาเซอร์ไพรส์และมีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้ยินว่าแม่ของฉันเป็นแฟนคลับของเขา ซึ่งหลายคนนะคะก็อาจจะเข้าใจผิดกันว่า ชื่อของเจนนี่นั้นเป็นชื่อที่เรียกในวงการบันเทิงเท่านั้น แต่นี่นะคะเป็นชื่อจริงที่ตั้งมาตั้งแต่เด็กๆนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะคะในชื่อของเจนนี่ว่ามีความเป็นมาอะไรยังไงนำเรื่องราวของสาวเจนนี่สมาชิกวง Blackpink นะคะมาฝากชาวบลิงกันในคลิปนี้แฟนๆทุกคนก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ